ไม่ดีมีต่อย
KPHK นะทีมสีน้ำเงินแบนเป็นเอลสูไปนะครับผม carry ที่สามารถ poke ได้จากระยะไกล อันรุนแรงนะแล้ว
โอ้โหทั้งเทศ
ฝั่งสีแดงแบนเป็นสจวตนะครับผมถึงแม้จะไม่ค่อยดูดีเท่าจากโจ๊กเกอร์เท่าไหร่แต่ก็แบนนะเพราะว่าสามารถกันเอลสู poke ได้สักนัดสองนัดได้เลยนะสามารถ trade สู้ ในเลนสู้ชนะได้ในเลนชนะได้กับ carry ถึงทุกตัวเลย แบนเป็นฟอเรนติโนนะครับผม offlane ตัวโกงนะฮะ ที่ยังไม่โดน nerf สักที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
แล้วแบนเป็นไฮยาเตะนะครับผม carry ที่ดูแลตัวเองได้จะมีแผนอะไรหรือเปล่าสำหรับทีมสีแดง
ไม่แน่นะครับแต่ไม่มี fighter ใครเรียกลาแทงเลยนะครับเนี่ย เดินแบนไปแล้วเนี่ย
ฝั่งสีน้ำเงินจะเลือกเป็นอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก เป็นลูกศิษย์วิงซี่ได้เลย เป็นลูกศิษย์พี่วิงซี่ เริ่มมาเป็นวาลไฮนะฮะวาลไฮ
เลือกเป็นแวน
first pick นะฮะ
ต้น
carry ต้นเกมสุดสุดโหดนะ
การที่สุดต้นเกมนะครับเนี่ย
หลังจากปรับหลังจาก rework ครั้งนั้นทำให้แวนกายภาพนะ บูมขึ้นมาทันที
และตอนนี้เมสโยด้วยนะครับเนี่ยใครเขาจะกดแวนลงครับเนี่ย โอ้โหมหาเทพครับมหาเทพ late game ครับ
เริ่มมาหาเทพยอนมากดระยะด้วยมากดแวนวาลไฮด้วยระยะนะครับผม
มากด แต่ เขาเลือกมาเล่น late game นะครับเนี่ยอาจจะเป็นทีมต้นเกมไม่ทีม late game ไม่ได้นะครับเนี่ยใครจะไปรู้
เลือกยอนแล้วจะเลือกอีกตัวหนึ่งมาเป็นตัวอะไร จะถ่ายทำไม
อาญาครับ
เลือกมาเป็นอาญานะครับผม
โอ้โห
เลือกมาเป็นอาญาจริงๆนะครับผม
ยอนอาญาเขาเนี่ย แต่ไม่รู้นะครับว่าเขาจะเอาอาญามา combo คู่กับตัวอะไร
ก็ combo ได้หลายตัวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาญาคู่กับ assassin เช่นนาครอสหรือ ROE หรือว่าจะเป็นอาญาคู่กับ
แทง
โลอาญาการแล้วคู่กับโรมมิ่งอย่างโตโร่มอทอสหรือแม้แต่ทาชิก็ตามนะฮะ จะเลือกมาเป็นลิเลน่าหรือเปล่า เลือกมาเป็นลิเลน่านะครับผม
ลิเลน่าครับ เหมือนเอา carry mage ตายที่แล้วเลยครับเนี่ย
แล้วก็
แล้วก็แกลกครับ
โซ่อนาคตแก๊กโผล่มาแล้วนะครับผม
แล้วแกครับโต้อนาคตครับ โอ้โหคิวเลน coming soon ครับ
และเลือกมาเป็นคิวเลน coming soon นะเป็นตำแหน่ง jungle
หรือเปล่า ไม่อันนั้นมันแบนแล้วนี่หว่า
ตาแบนนะฝั่งสีแดงจะได้แบนก่อนบ้างนะฮะคราวนี้
อาจจะแบนพวกแม็กก็ได้นะครับใครจะไปรู้
แบนเป็นซีเนียลนะครับผม
แบนเป็นเซเนียลครับ
ฝั่งสีน้ำเงินยังขาดตำแหน่ง offlane และ jungle อยู่ส่วนฝั่งสีแดงยังขาดตำแหน่ง off ยังแต่งขาดตำแหน่ง
เมดและเมดกับออฟ
off mage กับ offlane นะถ้าอาญาไม่ใช่ mid lane ฝั่งสีน้ำเงินจะแบนเป็นตัวอะไร แบนเป็นยานะครับ
แบนเป็นหยานะครับโอ้โห
offlane late game สุดโหดนะฮะ
เอาไม่แน่กันเล่นทีม late game นะครับเนี่ยถ้าถึง late game นี่มีหยาหายนะครับทั้งหยอนทั้งหยาใครจะไปหยุดได้ครับ
แบนเป็นมากังก้านะฮะ
เป็นแบนมากังก้าครับ
mage ต้นเกมนะแต่
แต่ฝั่งนึงเขาหยิบ mage ไปแล้วนะครับน่าสนใจจริงครับว่าทำไมถึงแบนมากังก้า
off lane หรือหน้า offlane มากังก้า
แม่มากังก้าป่าปะเนี่ย
หน้าเลน แบนเป็น UA นะฮะ
แบนเป็นยูเอครับเมเรียไกโป๊กเอาหน้ากันยอนนะครับเนี่ย
mage ระยะไกลสุดโกงนะ ทีเดียวตายทีเดียวอาจมีตายได้เลยนะ
ไอ้ ไม่ดิมันแบนด้วยเขาในฝั่ง
แล้วเลือกมาเป็นลิกเตอร์หรือเปล่า
แปลกๆนะ ทำไมนับตัวแบนตัวแปลกครับ
เลือกมาเป็นลิกเตอร์นะครับผมจะเป็นลิกเตอร์
น่าจะเป็นเลกเตอร์ offlane นะครับส่วนอาญาน่าจะเป็นโล
จะเป็น ลิกเตอร์ support หรือเปล่าแล้วเอาอาญาไป mid lane
แต่ผมว่าไม่ใช่ เพราะ combo ลิกเตอร์มัน combo ได้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่แผ่นนี้พูดถึงการเล่นลิกเตอร์แผ่นนี้พุ่มค่อนข้างเยอะนะทำให้ลิกเตอร์ค่อนข้างแบบค่อนข้างชอบเลยนะ
แต่คือก็เยอะเช่นกันนะครับ
พุ่มเยอะกว่าเดิม
เยอะมากก็น่าชอบเหมือนกัน
แต่เลือกมาเป็นนาคอสนะครับผมกับ
เรียกเป็นนาคอน
offlane จะเป็นตัวอะไรขาดตำแหน่ง offlane
อาจจะเป็นโอเมนก็ได้นะครับเนี่ยเอาไว้กันคิวเลนกับลิกเตอร์
ยังเหลือหลายตัวอีกอยู่นะครับผมเช่น
หรือไม่อาจจะเป็นฮาร่ามา
อาจจะเป็นเคนก็ได้นะครับผมเคนสำหรับล้วง
ฮาร่าไม่น่าจะดีเท่าไหร่ ใช่ครับตาลืมไปแล้วครับตานี้เป็นหลุดแบน
assassin เคน มีความคิดเห็นสำหรับ offlane ตัวอื่นไหมครับนอกจากเคน ไม่มี
ไม่ล็อกซี่เหรอครับ
เลือกมาเป็นล็อกซี่เหรอครับ
อ้าวอะไรครับเนี่ย
จะเลือกมาเป็นอะไรเลือกไปเป็นโวขาดนะครับ
เรียกมาครับ โอ้โหมา
ม้าสุดโหดในโหมดคาราโนแต่โหมดนี้ไม่รู้จะเก่งไหมต้องมาดูกัน
เอาล่ะมาดูกันครับอีกฝั่งหนึ่งใครไม่คิดซี่ครับ
เลือกมาเป็นคิกซี่
เอากลับมา burst damage เต็มที่เลยครับเนี่ย
เลือกมาเป็นคลิกซี่นะครับผมหรือว่าอาญาเกมนี้ต้องไปก่อเลน off หรือเปล่า
แล้วอาญามันต้อง
เพราะว่าคิวเลนกับยอนดูไม่ค่อยจะ
combo
combo กับอาญาสักมากสักได้ดีสักเท่าไหร่
งั้นก็เหลือตัวเดียวแล้วครับคือลิกเตอร์
หรืออาจจะก่อคิกซี่ก็ได้เพื่อเสริมความถึกคิกซี่ แล้วโบค่ะเป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยครับมันเป็นตัวที่ไม่ได้เห็นบ่อยใน meta นี้
แต่ใน patch ก่อนนี่เขาแบนกันแล้วนานแล้วครับ
เนื่องจากการที่โดนเนินฮะเวลา ulti อะ slow โดน slow ได้นะฮะแล้วก็วิ่งช้าลงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลย
เอาละครับเดี๋ยว20 วินาทีสุดท้ายก่อนเกมเริ่มครับ เรียกว่าอีกฝั่งหนึ่งหยิบอาญามาตายแปลกๆนะครับเนี่ยอาจจะแค่หยิบมาเพราะเห็นมันหลุดแบนหรือเปล่า
อาญาดู จะเป็น comp อาญาเกาะ offlane อีกปะเนี่ยอาจารย์ของเกมเมื่อกี้อ่ะ จะเป็น comp อาญาเกาะ offlane อีกหรือเปล่านะเกมเมื่อกี้เป็นลอเรียนะเกมนี้จะเกาะเป็นลิกเตอร์ไหม
ไม่ค่อยเข้ากัน ทำไม comp แต่ละทีมดูไม่เข้ากันเลยเนี่ยอย่างเช่นม้าตัวโถมแก๊กก็ พอเล่นได้ทั้งคู่แหละ นาคอก็ตัวโถม
อาจารย์ใช้เป็นภาษาอังกฤษอยู่
นี่รู้สึกว่าตอนนี้ฝั่งแต่ละคนนี่ดับตัวแปลกทั้งนั้นเลยครับ แต่การที่ดับตัวแปลกจะเป็นหนทางมาสู่ชัยชนะก็ได้นะครับใครจะไปรู้
อาจจะเป็นทำให้คาดเดาแผนการเล่นไม่ได้นะฮะการรับตัวแปลกๆก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียวนะเป็นการทำให้ฝั่งตรงข้ามคาดเดาแผนได้ยาก แต่ลิเลน่านะฮะพลังแฝง Desperate Duel เหรอ
นี่เอาโหเลน่าเลน่าเลเบลเลน่านี่เขากะไปเกาเต็มที่เลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ลิเลน่า
เลน่าเป็นพลังแฝงที่แปลกมากจริงนะครับตอนนี้มันมีแต่อะไรแปลกแปลกแปลก
อาจารย์
เอาละครับมาแล้วครับ
เริ่มเกมแล้วนะครับผม
นาคอนไม่แข่งคนเดียวในเกมเลยนะครับเนี่ย
นาคอสเอามาออฟฟอสมาคนเดียวนะครับ อาจารย์ดูพลังแฝงลิเลน่าดิอาจารย์
ไม่ meta ใหม่ meta ใหม่
เขาอาจจะสายต่อยก็ได้ สายจอมเวทด้วยหมัดอะ
สาย sniper เหรอ
อาจารย์จะถึงเปลี่ยนร่างไปมันก็ได้ทีละ stack อยู่ดีนะถ้าไม่ใช่ตัวตีไกลตั้งแต่กำเนิด
ก็ไม่รู้แหละ เขาอาจจะเป็นแผนแปลกๆที่มีแปลกก็ได้
อา จารย์หันแปลกแต่ใครจะมา work แต่ใครจะมารู้มันอาจจะ work ก็ได้ มา
เขาอาจจะออกอโซแฮนเดอร์ด้วยก็ได้
เอาละครับ
เอามาตีป้อมเหมือนอาจารย์
เอาละครับมาดูที่คู่กลางเนี่ยว่ะครับเขาขอเรียกว่าแก๊กคิซี่อยู่ใกล้กันมากเลยครับ
เรื่องงานเนี่ย นะครับเคลียร์ creep กันไปก่อนนะต้นเกมยังไม่ค่อยมียังไม่น่าจะมีประเด็นกันสักเท่าไหร่นะ เลนบนนะบวกกันแล้วระหว่างริกเตอร์กับวอลคาร์นะฮะ เคลียร์เลนกันไปก่อน
เอาละครับตอนนี้มาร์คลิกเตอร์
ขอเลิกกันไปนะ
เอาเล่นออฟครับเล่นออฟ
เลนด็อก
เอาละครับเขาได้ชิงคลิปไปหรือเปล่าครับเนี่ยอ๋อไม่ชิงครับ
อย่างฮะมาได้ มาแล้วนะคิกซี่
มาแล้วครับคิกซี่อ๋อยกมือครับยกมือ
เนเจอร์แลนด์ไม่โดนนะ มิชิไปเกือบตาย
เอาละครับไอ้
มาแล้วนะ
เลนกลางครับเลนกลาง
เป็นการเคลียร์ creep กันไปก่อน
ไม่ครับ
วอ
อ้าวเอ้ย
ลขาดเก็บริกเตอร์ไม่ได้ครับเนื่องจากความหิวของริกเตอร์เข้าไปเอาในป้อมนะ
เอาเจ้าคิกเอ้ยเขาเจ้าคิกซี่ต่ออ้าวเรียบร้อย
จับมือโดนนะจับมือโดนตายสองไหมตายสองนะครับวอลขาด double kill ไป
อ้าวโอ้โหเรียบโอ้โห มีเพื่อนมาซ้อนนะ ครับ แล้วลายยะลาย
นาคอสซิกแซกมาแล้วนะนาคอสซิกแซกจับมือโดนนะคิวเลนตายอีกตัวไหม
นาคอสนะครับแล้วก็ เรียบร้อยครับตายหรือเปล่าเอ้ย triple kill
คิวเลนเก็บคิวเลนไม่ได้นะครับผม
โอ้โหมากเกินในต้นเกมอ้าวแล้วอาญามาทำอะไรครับเนี่ย
ตามมาไม่ทันนะสำหรับ
เรียบร้อยครับอ้าวเรียบร้อยอ้าวดึงได้ด้วยครับ
ดึงมาฮะเดวิลเชนโดน เสีย passive ไปนะสำหรับอาญา
เรียบร้อยครับเสีย passive ไม่มี flicker อ้าวเฮ้ยข้ามคือได้เอาหน้าคอตามครับเรียบร้อยครับ
ข้ามนะฮะข้ามนะนาคอสข้ามไปเก็บต่อได้นะครับผม
โอ้โห ทีน้ำเงินนี่ชิงความได้เปรียบต้นเกมเลยครับเนี่ยเงินห่างประมาณ1,000นะครับ
คิกซี่ยกไปแล้วนะ
ตื่นเต้นมากดึงไม่โดนครับ
แก๊กเดวิลเชนไม่โดนนะเรื่อง และเรื่องที่การได้การเนื้อตั้งแต่ปรับใหม่ทำให้แก๊กระยะดึงสั้นลงนะเนื่องจากป่วนป่าเยอะเกินไป
แต่มันก็ยังดึงได้อยู่ดีไม่ใช่เหรอตอนนี้ไม่เชื่อดู
ถ้าเหลี่ยมนี้ก็ดึงได้นะแต่ถ้าดึงจากในพุ่มตรงนี้ก็จะไม่โดนนะดึงคิวเลนได้นะครับ
อ้าวเฮ้ยอ้าวจะอ้าวเล็งมาฟ้าแต่ได้
คิวเลนแอสซัสซิเนตออกไปก่อนนะหายตัวออกไป
เล็งมาฟ้าแต่ได้คิวเล่นเฉยเลยครับ ขอเมื่อกี้เห็นสอนศักดิ์สิทธิ์ไหมครับเนี่ย
ยอนนะเทพยอนกับเทพแวนนะเทพวอลไฮนะเอายังไง
เทพต้นเกมเทพทั้งคู่ครับแต่มีคนเลือกช่วงเวลาของเกมกัน
นะทีนะ
เอารู้สึกว่า offlane เอาเรียบร้อยครับ
ทีมสีน้ำเงินเอา
offlane เขาจะเอาไงครับ
ทีมสีน้ำเงินเก็บ Abyssal Dragon ไปได้นะครับ
รู้สึกว่ามาเขาจะเอาไงครับเนี่ยผมไม่รู้นะครับมาว่า
วอลขาและคิกซี่ยกไม่โดนนะ
แล้วยกวืดไปแล้วครับอ๋อมาก็ปามือวืดเหมือนกันครับ
มาจับมือไม่โดนนะ
เอ้ยแต่รู้สึกว่านาคอกับลีนาเขาอยู่กลางแม่น้ำนะครับเนี่ย อ๋อไม่ครับ
มานะลิเลน่าลิเตอร์
เอาครับเอาเรียบร้อยครับเรียบร้อยโดนเรียนหน้าปิดครับเรียบร้อยไม่น่าจะรอดเรียบร้อย
เรียบร้อยนะไม่รอดนะครับผมวอลขาเก็บคิวไปได้
เรียกได้ว่าเล็กเตอร์เขาโดนยับยับ
ดึงนะครับดึงไม่โดนนะครับโดนสตันเข้าไปแต่ก็ยังรอดออกมาได้นะสำหรับคิกซี่
เอาดึงไม่โดน เอาละครับเอาเรียบร้อยครับโดนเกา
เอากันอีกแล้วนะคิวเลนฟันมาขึ้นมานะครับลงหมากมาไม่ทันนะฮะ
ขึ้นหลังมาแล้วก็ตายครับแล้วก็ตายครับหลังม้าเลยครับ เอาแต่
ตรงนี้เกมนี้บวกกันมันจริงๆนะสำหรับทีมนี้บวกกันใส่นวมนะนาคอสเก็บคิกซี่ไปได้นะคิวเลนยังไหลอยู่นะครับ
นาคอส โอ้โหเรียบร้อยเลยคิวเล่นคน เอาเรียบร้อยครับเอานาคอสเขาตีคีครับ
รัดบอลเกงกินะฮะยังไม่แรงเท่าไหร่นะต้นเกม
โอ้โหรับบอลเกงเกครับ โห
คิวเลนนะ flicker นะสำหรับลิเลน่า
เอาครับนาคอสจะมาช่วยหรือเปล่าครับเนี่ย
นาคอสจะล้างแค้นนะหายตัวไปแล้ว
อ้าวโห
assassinate มา
หิวจัด
ฟันลิเลน่าจูไม่ได้เทพยอนมาครับเทพยอนมา
โอ้โหซิกแซกครับนาคอสซิกแซก เอ้ยแต่รู้สึกว่า
damage ยังไม่แรงเท่าไหร่
เอ้ยแต่นาคอสตอนนี้เขาขวานฟาร์มครับเนี่ยไม่ได้เห็นนานแล้ว
คิวเลนก็ฟาร์มป่าครับทุกคนก็ฟาร์มป่า
เอาเรียบร้อยครับเอาเล่นน้องเขาจะบวกอีกรอบแล้วครับ
retaliate ไปแล้วนะลิเตอร์กดมาออเดอร์ฮันเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าขายังไม่มีอาจูมานะครับเนี่ยเอาเรียบร้อยครับเอาจับมืออีกรอบครับเรียบร้อยครับ
แต่ จับมือนะเรียบร้อยนะครับตายยังไม่ถึงขั้น execute เลย
โอ้โหเมื่อกี้นับว่าซ้ำศพได้ไหมครับเนี่ย
ไอ้แล้วแฟลกเก็บไอ้นั่นได้ด้วยนะแก๊กเก็บ
เอาแล้วเอาเรียบร้อยดูวิญญาณ
แวร์นะ
เอา
double kill ของแก๊กนะครับผมเก็บวาลไฮและคิวเลนลงไปได้
double kill
ไม่ใช่ดิ
จะเรียกฝั่งน้ำเงินแนะนำไปเลยครับ
เอานี่ก็อะไรนะระเบิดเหรอ
ระเบิด
ไม่ใช่ดิแก๊ก
execute มาแรงครับ execute มาแรงแบบนี้
เมื่อกี้แก๊กไอ้ XCQ เหรอไม่ใช่ดิ
เนี่ย
ฟิกดูด
ฟิกดูดครับแล้วก็กระทืบซ้ำตายเลย double kill
เอาแล้วไงครับ
วอลคานะลิกเตอร์เปิดแล้วครับลิกเตอร์ฟิวเดอร์ซันโดนนะโดนยกไปออกมาได้ไหม
เอา เรียบร้อย นะเขาน่าจะออกได้ครับออกได้ครับ
ออกได้นะครับผมได้ความพิ้วไหว
เดี๋ยวความที่ไหวดั่งสายน้ำหรือว่าเหนือสายน้ำดีเอามาครับมาเขาเจ้าไงครับ
วอลคานะทำอะไรป่าจับมือโดนนะครับจับมือโดน
เฮ้ยเรียบร้อยครับเขาจะขึ้นมาหรือเปล่า
ขึ้นมาหรือเปล่า
ขึ้น
ขึ้นมานะครับกดอัลติมาเรียบร้อยลิกเตอร์ไม่รอดนะครับผมโดนเก็บไป
มาแล้วครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย เอาคิวเล่นครับคิวเล่น
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาเรียบร้อย
วอลคายังเอาต่อนะครับเอาต่อปามือโดนนะฮะ
เรียบร้อยครับเกาเอาเรียบร้อยเอาไม่มีมาตาแล้วครับ
ขอแค่ม้าไม่หันหลังให้คิวเลนก็พอนะ
เดี๋ยวนี้วอลขาดกลายเป็นสายไหนเลยอ่ะ
บอกขาครับ
สาย damage เหมือน
จับมือโดน
เรียบร้อยครับ
เดิม
นะครับ
โอ้โห double kill
เรียบร้อยแล้ว double kill ของวอลขานะเก็บคิวเลนไปได้อีกตัวหนึ่ง
โอ้โห บอกขามาเขาได้ ultimate แล้วครับโอ้โหตึงมากเลยคนนี้มาคนนี้เนี่ย สงสัยเขาเล่นม้าบ่อยแน่เลยครับ
เออเออใช้คำดีๆหน่อย
วอลขาดพูดชื่อตัวละครเนี่ย
ไม่ดีนะครับ ไม่ ใช่ ดี อย่าย่อเหลือแค่คำว่ามาตัวเดียว
ยังเคลียร์คีกันไปอยู่ว่า late game ทีมสีแดงยังมีหวังอยู่นะจากพลังของเทพเจ้ายอนและอาญา
แต่ดูเหมือนว่าเทพเจ้ายอนของทีมสีแดงจะไม่ได้เกิดนะครับเนี่ยสกอร์0-0เลยเฮ้ยแต่ได้คิดในแง่ดีเงินเขานำมากเลยนะครับเนี่ย
เงินถ้าเทียบกับเงินของยอนยังนำวอลเงินนำวอลไฮอยู่นะลิ
อ้าว
เลน่าตายป้อมนะครับผม
วูบวูบวูบ
เรียบร้อยครับเรียน่าเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเรามองไม่ทัน
นิ่งแบบ
โดนป้อมยิงตายนะครับลิเลน่า
เอา มากับเลกเตอร์ครับมากับเลกเตอร์
มาไปเรียนกันเลยแล้วนะสำหรับเลน off นะฮะเลน off เลนนี้บวกกันไม่หยุดจริงๆนะจับมือโดนลิกเตอร์เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เล่นได้ว่าเล่นเอาเขาบวกกันไม่พักเลยครับ เอา อะไรครับเนี่ยเอา อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เตอร์น่าจะแหลก
ดูเชิงอยู่เรียบร้อยรอค่ะเก็บลิกเตอร์ไปได้
เอาเรียบร้อยเอาเรียบร้อย
แล้วทีมสีฟ้าได้ Abyssal Dragon ไปอีกนะ
เฮ้ยเขาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมา
กด ultima ขึ้น ultima นะกดโล่นะเปิด Moonfall เข้าไป
เฮ้ยเอา เรียบร้อยครับเอามา
เด็ดตรงนี้ก็เก็บชิวเลนไปได้เลนบนแรกกับเวิลขาดข้างบนไป
เขาเล่นอะไรของเขานะครับเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลย
เอาสุดจัดเลยครับจังหวะนี้
สงสัยเขาจะหิวมากไปหน่อย
ก่อนนะคิกซี่อาญานะฮะ
ตอนนี้คิดไอ้ตายคิดไอ้แต่คิดไปไอ้แต่คิดไปคิดมาถ้าดึงโดนนี่ได้สองคนเลยครับเนี่ย ถ้าแก๊กดึงโดนคนอาญานี่ดึงได้สองคนเลยนะครับเนี่ย
รอกับลิก ถ้าใช้กับถ้าไปสิงกับลิกเตอร์น่าจะดูคุ้มค่ามากที่สุดแล้วสำหรับทีมสีแดง
เรียบร้อยครับป้อมล่างจะเสร็จนาคอกับแวนหรือเปล่าครับเนี่ยเขาดักคุมรอคนครับ
นาคอสกับแวนนะได้ป้อมสองแล้วเป็นป้อม slow ซะด้วยนะฮะเทพยอนเคลียร์ creep ไป
เรียบร้อยครับยอนไม่น่าเคลียร์ได้ครับ
ไม่น่าเคลียร์ creep ได้นะถึงแม้จะไม่เสียชีวิตก็ตาม
เรียบร้อยเข้าแวนเขาซอยแล้วครับเอา
แวนเปิด Bullet Storm นะฮะ passive ติด passive แล้ว
เฮ้ยแต่เลนกลางกันนะไอ้แต่เลนไม่ครับเลน
เลนกลางนะฮะ
off ครับเลน off
เลน off นี่เกมนี้นี่บวกกันมันจริงๆเลยนะครับ
เขาจะบวกกันอีกแล้วครับ เอาแต่เลนกลางก็บวกกันเหมือนกันครับ
ไม่ต่างอะไรกับเกมที่แล้วเลยแก๊กดูถ้าเวิลด์ดีวอลเลอร์ไม่โดน
แจ็คโดดเบิร์ดครับ
โอ้อาญาเปิด Forest Song เรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วไงครับ ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย เรียกได้ว่าฝั่งแดงนี่ลำบากว้าวุ่นเลยครับต้องความหวังเพียงอย่างเดียวของเทพของทีมสีแดงคือเทพยอนนะครับเนี่ย ส่วนมาเขาเอามา
อาญานะจับมือโดนนะจับมือโดนขึ้น ultima ไหมขึ้น ultima ลงมาทันลง
เรียบร้อยครับขึ้นมา ลงมา เอานาคอนมาแล้วครับ
นะลิกเตอร์เปิด Mask of the Hunt นะฮะ ตายไหมเก็บคิวได้นะฮะเลน off นี่เกมนี้นี่ดุเดือดกันจริงๆไม่ต่างกับเกมที่แล้วเลย แต่เลน off เกมนี้ดุเดือดมากนะครับ
ได้เขาบอกเขาไม่พักเลยเฮ้ยใครในหุ้มอ่ะอ๋อไม่อะไร
แบบอันนี้แบบเลน off เกมนี้ผัดกันลุกผัดกันรับได้ดุเดือดมาก
เฮ้ย เอาเรียบร้อยครับแก๊กเอาไอ้ดึงไม่โดนครับ
อยู่เลนนั้นโดนดึงไหมดึงไม่โดนนะครับเฉียวขวาไปนิดนึงออกขวาไปนิดนึง
เดี๋ยวเรามีการแก๊กนี่มีจิตใจที่ดีนะครับเนี่ยไม่ toxic แต่มีส่งสติ๊กเกอร์ให้กันด้วย
นะความหวังอยู่กับเทพเจ้ายอแล้วนะที่เงิน 5,400 แล้ว
ที่เงินตอนนี้ 5,400แล้วครับ แต่ความหวังของฝั่งสีน้ำเงินก็อยู่ที่นาคอเขาว่าจะล้วงยอมได้หรือเปล่า
ถ้าดูไปมานะฝั่งสีน้ำเงินนะมี late มีตัว late game ที่เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวคิดไปคิดมา
ลิเลน่านะฮะ
คิดไปคิดมาสองคนนี้จะโดนปิดหรือเปล่าครับเนี่ยเอาเขาเดินลงมาปิดแล้วครับ
กับคิวเลน มาแล้วนะ Holy Light Dragon และ Infinite Slayer เกิดเรียบร้อย
ทีนี้ก็ เอาแล้วครับเอาแล้ว แต่คิดไปคิดมาแล้วสึกเล่น่าจะโดนปิดนะครับเนี่ย
คิวเลนนะคิวเลนฟันนะลิเลน่า unpredictable ออกมาได้ แต่หรืออ้าวไม่ออกนะ แต่บวกต่อแล้วก็ตายลงไปเป็นที่เรียบร้อยเก็บเป็น kill ของลิกเตอร์ที่ได้เปิดออกมา of the Hunter ไปแล้ว
เอาแต่มาครับมาเขา
เลนบนนะโวขายังดันป้อมฟรีอยู่นะฮะ
เอาแต่อันนี้ก็ไม่มีใครมากันเลยนะครับเนี่ย เอาเรียบร้อยครับป้อมน่าจะแตกแล้วครับเนี่ยไม่
อยู่ละ พอขาน่าจะเก็บป้อม slow ป้อมเลนบนไปได้นะฮะ
เขาเดินเข้าออกทำไมอ๋อแต่ว่านาคอก็มาช่วยเหมือนกันครับ
ดูเชิง
เอามาอ๋อจะ
ลิกเตอร์ Jungle Strike ออกมาได้
เอ้ยรู้สึกม้าจะโดนปิดหรือเปล่าครับเนี่ย
คิวเลนมานะคิวเลนฟันนะไม่ตายนะขึ้นมานะลงมาไม่ทันนะโดนคิวเลนเก็บไปได้
เอาขึ้นมาเอาลงมาไม่ทันครับโอ้เรียบร้อยโดนคิวเล่นเกาหลังไปแล้วครับ
มาแล้วแก๊กมาแล้วจะดึงไหม Devil Chain
แต่จะดึงโดนหรือเปล่าอ๋อเรียบร้อยครับนาคอคิวเล่นเขาไม่
นาคอนะ รอดไหมรอดไหม Judgment Blade ไป ไม่มี Assassinate หายตัวหนีนะฮะเรียบร้อย
เรียบร้อยครับออนสลอด เอาเลนกลาง
เลนกลางนะเปิดมา
ก็
of the Hunter ไปเป็นที่เรียบร้อย
เฮ้ยเอาแก๊กครับแก๊กเขาจะดึงโดนหรือเปล่าโอ้ยกดล้านด้วย
อาญาเปิด Forest Song ด้วย
บวกกันอย่างเดียวเลยเลื่อนจอก็เหนื่อย
เฮ้ยแต่นาคอสเอานาคอสเอาไง
ไอเกมนี้บวกต่อเกมนี้บวกกันมันนะบวกต่อเนื่องจริงๆเทพยอนะกำลังจะขึ้น
เทพยอนเริ่มแผนกูแล้ว
item
Morning Star
ไอเล่นเทพเจ้าของ carry นะครับ The Morning Star
เจาะโดนพลังแห่งการเจาะเกาะ 40%ไม่ไปทางด้านไหนยืนอยู่ครับ
แต่จะตัดชนะจะพลิกเกมได้ไหมนะเทพยอนตัวเดียว มีแต่สายเลือดนักสู้สู้กันอย่างเดียวครับเลย
แต่มันก็อยู่ที่ว่าแต่มันอยู่ที่แก๊กนาคอสเขาว่าเขาจะดึงหรือว่าจะล้วงได้หรือเปล่า ไม่ได้ว่านาคอสคือเตรียมขึ้นสายขี้เอาไว้ burst damage อย่างเดียวเลยครับ พอขอส่วนแม่ก็เล่นสายบล็อกเคนด้วยนะครับเนี่ย
ยังมีโอกาสชนะได้ทั้งสองฝั่งนะ เกมยังไม่ได้ขาดกันมากขนาดนั้น
แต่รู้สึกว่าฝั่งนึงจะไม่มีใครยอมแยกดันชนกับม้าเลยนะครับเนี่ย
ยังไม่มีใครเอา Infinite Slayer อย่าง Holy Light Dragon นะ
เรียกว่าซิกซี่คิวเลนต้องมาแยกดันอ้าวเรียบร้อยครับ
นาคอนมานะลิกเตอร์ติดขื่อไปนะครับขื่อที่ใหญ่กว่าเดิม
อ้าวเฮ้ยมันจะกลายเป็นไฟ35แล้วครับไฟ35กำลังจะเกิดแล้วครับ เรียบร้อยครับโดนปิดแล้วครับโดนปิดแล้ว
ย้อนเฮ้ยดีนะครับการที่โดน nerf ไปทำให้ระยะไม่ถึงนะฮะทำให้ดึงไม่โดน
ดึงไม่โดนเอาเฟกเกอร์เอาเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับมีคนโดนปิดแล้วครับ
ลิกเตอร์นะครับลิกเตอร์กับอาญานะครับ
ตอนเลกเตอร์กับอาญาไม่น่าจะรอดแล้วครับ
โดนปิดล้อมนะครับ
โดนปิดแล้วโดนจับแล้วครับโดนจับข้อ
กด Retaliate ไปกลาง Forest Song เปิดมา
เรียบร้อย ครับ
of the Hunter นะฮะยื้อไม่ไหวนะครับตายลงไป
ไม่น่า สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีครับเรียบร้อย
โดยที่ฝั่งสีน้ำเงินไม่เสียใครเลย
ไว้ไป
เอา
ลุมกระทืบ
แล้วไงครับเอาแล้ว
ไม่หรอกถ้าฝั่งสีแดงตามมาช่วยอาจจะดีกว่าถ้าฝั่งสีแดงถ้า
ฝั่งสี
ฝั่งสีแดงตามมาก็ปิดล้อมสีน้ำเงินได้เลย
น้ำเงินนะเปิด Infinite Slayer นะได้ Infinite Slayer ไป
แล้วก็ได้ ไปแล้วครับ เอาละครับตอนนี้ยังไม่มีใครปล่อยเลยนะครับเนี่ยรู้สึกว่าคนนี้ได้ไปจะเป็นนาคอสแต่นาคอสก็ยังไม่รู้กันนะครับว่าเขาจะปล่อยเลนไหน เอาละครับ
ปล่อยเลนกลางนะครับผมกะจะดันรวดเดียวจบเลย
เอา แต่คำถามก็คือใครจะเป็นคนกันชีพจากเลนกลางครับ
ปล่อย creep ไปนะ creep เลนกลาง
เอารู้สึกว่าแวนอ๋อ
แวนไปรับ creep นะครับผม
ดูเหมือนว่าคิวเลนจะดักรออื้อเลยครับยังไม่มีใครมาเลย
อยู่เลนนะฮะจะเอาใครหรือเปล่าลังเลอยู่กด Assassinate ออกไป
เรียบร้อยครับ ulti ไปแล้วแต่นาคอสอยู่ตรงนี้คนเดียวทำไมครับเนี่ย
นาคอสนะฮะนาคอส ยัง
ยังจึงเจอ
ลังเลอยู่นะว่าจะทำอะไรดี
เดี๋ยวเรียบร้อยเอาไงครับเอาไง
เอานะฮะนาคอสเปิดแล้วนะครับเปิด Judgment Blade นะครับเก็บคิวเลนไปได้หรือว่าเก็บได้ไปนะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยจะเก็บคิวเล่นไปได้ครับ เอาดึงใคร
ดึงโดนพิกซี่นะแต่แรกก็แลกกับชีวิตของแจ็คไปลิกเตอร์เปิด Mark of the Hunter ไปพิกซี่เปิด Moonfall นะลิเลน่ายังไม่ตายลิเลน่า
เล่นหน้ารอดด้วยครับ
แวลไฮเก็บลิกเตอร์ไปได้
เอาละครับตอนนี้คนนี้เข้ามาที่มาโอ้โห
ยอนนะยอน double kill แล้วนะครับผมยอนได้ทารอนไปเรียบร้อยยอน
โล ดมาตายไปเลยครับ
อุ้ย
triple kill พร้อม Feel the Sun นะโดนแวนและแต่และกระจายไปโดนลิเลน่าต่อ
โอ้โห
เอาหน้าครับมหา
ประมาทไม่ได้จริงๆยอน
เทพเกิดแล้วครับ
เนี่ย
ใคร
อันนี้ Feel the Sun โดนเพื่อนแต่
ครับเทพยอน
damage ระเบิดกระจายไปหา คนข้างๆ
เอาแล้วไงครับปัญหาของทีมสีน้ำเงินย้อนเกิดแล้วครับ
ยอนนะฮะ ยอนเงิน 9,500 นะครับผมเทียบเกือบจะเทียบเท่ากับนาคอสของฝั่งสีน้ำเงินเลย
เอานาคอสครับแล้วโอ้โห
พิกซี่นะฮะ
damage แรงมากเลยครับ
เกิด Moonfall นะเปิดบีนะเก็บส่วนไปได้นะครับผม
โอ้โหแต่พลังของลูก GM
อาญาฟอเรสซองเก็บวอลไฮไปได้
โอ้โห damage อาญาเลย
อะไรเนี่ย
damage ไอ
ฟอเรสซองของอาญาเก็บวอลไฮไปได้
นาคอสแรงแล้วพิซี่แรงกว่า
เฮ้ยเวลานะภาคเวลานะใน RoV เขาต้องพูดชื่อ skill ของตัวละครเนี่ยไง
ใช่
ต้องจำชื่อ skill
นาคอสแรงแล้วคิซี่แม่งแรงกว่า
ของตัว
ไม่ครับ
นาคอสเลนกลางนะฮะแก๊กโดนแก๊กนะฮะจังหวะพลิกเกมของทีมสีแดงหรือเปล่ามาเอาติมาแล้วลิเตอร์มาเอาเดอะฮันเตอร์เก็บไอ้นั้นไปได้มายังติดอมตะอยู่มาเก็บคิวเลนแต่ยอก็โดนยอนเก็บไป
เอามา
ย้อนเกิด
ปัญหาคือตอนไม่มีใครล้วงยอนได้แล้วครับ
ยอนตัวนี้ถือว่า safe สุดๆนะฮะยังไม่ตายเลยสักตัว
ดูเงินดิ กลายเป็นว่ามาพลิกเอาท้ายเกม
ยอนนะฮะเงิน10,000แล้วนะครับผม
แล้วเขาจะมังกรต่อครับ
ในการที่เล่น safe ขนาดนี้ทำให้เงินเขาฉีกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ได้เป็น Holy Light Dragon ไป
โอ้เอาวียังไม่จบอีกเลยเนี่ย
อันนี้แมตช์ที่2เนาะแมตช์ที่2
แล้วรู้สึกว่า Dark อะไรก็เลยจะเกิดเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ข้อเสียของการที่เอามังกรไปก็คือมันจะเอา Dark ยากเลยแหละครับ อ้าวครับลิกเตอร์เขาเดินมาแล้วเขาจะทำไงครับ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เลนกลาง
เฮ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อย
นาคอสเก็บพิกซี่ไปเอ้ยกดแข็งนะฮะเกิด Moonfall เปิด
แข็งครับแข็ง
Moonfall อุ้ยหูฟัน
เรียบร้อยครับป่าจิกซี่ไปคุยกับร่างขม่วงเลยครับ
แต่นาคอสก็เสียเลือดไปค่อนข้างเยอะเช่นกันนะ
แต่น่า เอาละครับตอนนี้ผมว่าน้ำม้าน่าสนใจมากเลยครับเนี่ยเอาม้าได้รับแดงนะครับ
มาได้แบบในลิกเตอร์เปิดมาเอาเดอะฮันเตอร์นะแต่จังเกิลไซไม่โดนกดรีทาลีเอนะลงม้าทันอยู่นะ
อ้าวเปิดแล้ว โอ้โห
เทพยอนนะแก๊กโดนดิเวลเลอร์ไปแล้วยอนยังรูดฟรีอยู่นะฮะยอนเก็บไปได้หนึ่งตัว
แต่รู้สึกว่าไฟนี้นะแก๊กเป็นคนที่ตาย
คิวเลนกลับมานะคิวเลน coming ไม่เอานะฮะลังเลลังเลนะครับแต่ทำเป็นขู่เฉยๆนะขู่ด้วยแสงสีแดง
มิงอ้าวไม่เอานะครับ ลังเล เอาละครับเล่นบนครับเล่นบน
ยังมีโอกาสอยู่นะครับสำหรับทีมสีแดงด้วยพลังของเทพเจ้ายอน
แต่รู้สึกว่าดาใกล้เกิดแล้วครับเนี่ยมาดู
God Slayer กำลังจะเกิดที่เลน
ที่อา เซลดากอนที่หลุมของไวเซอร์ดากอน
Abyssal Dragon นะฮะ
แต่รู้สึกว่าจะมีคนดักเอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
คิวเลนนะคิวเลนกด Assassinate หลบได้นาคอสตายไหมนาคอสตายแต่แลกกับชีวิตของคิกซี่ไป
ย้อนไล่แล้วย้อน
โอ้โห
ลิเลน่าโอ้โหคิวเลนฟันโคตรแรงครับ
เกา
double kill ของคิวเลนไปเลยเก็บลิเลน่ามาได้อีกตัว
นำทัพไปแล้วครับกลายเป็นเกมยาวเฉย แมวเขียวแมวเขียว
Coming soon
เรียกได้ว่าอาญาตอนนี้สบายจะจัดเลยนะเนี่ยเกาะแค่ยอนอย่างเดียว
เทพเจ้ายอนตอนนี้ค่อนข้างปลอดอยู่ดีกินสบายอยู่สบายนะกินดีอยู่ดี
แต่มันก็อยู่ที่แกครับว่าเขาจะดึงยอนมาได้หรือเปล่าเพราะถ้าเขาดึงมาได้เท่ากับได้2คนเลยนะครับเนี่ย
God Slayer ได้เกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วแกเขาไม่อาจในพุ่มนะครับเนี่ย เอา
เช็คพุ่ม มาแล้วนะฮะคิวเลนนะคิวเลน
ใจเรียนนะติ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เคลียร์ creep กันไป ทั้งสองทีมนะแต่ก็จับจ้องไปที่ God Slayer อยู่นะฮะ และเราจังหวะที่อีกทีมจะมาเปิด
แต่นี่ยังดูเชิงกันอยู่ครับแต่การที่อายาเปลี่ยนจากเกาะยอนเป็นเกาะลิกเตอร์อาจจะทำให้ไอนาคอนล้วงง่ายขึ้นก็ได้ครับเนี่ย เอาละครับแต่ผมว่า
ยอนะตัดสินใจออกเป็นเฟลิวทูนะฮะ
เป็นเรื่องความแรงโคตรพ่อโคตรแม่ความ late game โคตรพ่อความแรงความแรงของ
ความแรงคือที่สุดนะฮะ ลิเลียน่านะลิเลียน่าเรียบร้อยนะครับโดนลิกเตอร์เก็บ
เรียบร้อยครับ
kill ไปได้
เอาแล้วไงครับเอาแล้วไงครับ
โดนยอนโดนพลังของยอนกับลิกเตอร์นะคิวเลนโดนเปิด
เอาแต่คือ
map นะเปิด Magic Eye เข้าไป รับเพื่อนไหมดึงไม่โดนนะฮะ save เพื่อน
เอาดึงไม่โดนเอาเรียบร้อยครับเอาดู
แจ็คโดนจะเดินริเวอร์นะฮะโยนยอนลูดไปนะจังหวะนี่หรือจังหวะพลิกเกมของทีมสีแดง
มันสองดีหายเลย
ไม่ครับยังมีปัญหาที่
ยอนนะยอนลูดป้อมได้ครับถอนป้อม slow ของทีมสีแดงได้โดยไม่ต้องใช้ creep สีน้ำเงินได้โดยที่ไม่ต้องใช้ creep เทพเจ้าดอนค่อนข้างอยู่ดีกินดีนะวาวฮานะเปิด Moonfall เข้าไปตายเรียบร้อยนะ
โอ้โห ไม่ครับม้ายังมีม้าอยู่ครับ
ลิกเตอร์เปิด Mark of the Hunt ยอนยังฟรีอยู่นะครับยอนยิงไม่หยุดเลยนะซอยเวกมันซอยไม่หยุดนะครับผม
เอาเรียบร้อยจบเกมครับ
จบเกมไปที่เรียบร้อยครับ เป็นจังหวะพลิกเกมของสีแดงนะครับผมด้วยพลังของเทพเจ้ายอน
ย้อนเกิดนี่จบเลยอะ อะไรอะทำมาทั้งเกม
MVP ก็ตกเป็นของยอนไปนะครับผมด้วยสกอร์ 7-7
โอเคเดี๋ยวอาจารย์เก็บเลย นะ มีหลุดไปรอบหนึ่งนี่นะ
โหชั่วโมงหนึ่งเลยอ่ะโอ้โหสองแมตช์
<laughs> สนุกมากนะครับทั้งสองทีมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรอกำหนดการแข่งในสัปดาห์หน้าต่อไปนะขอจบกิจกรรมชมรมวันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ